เวลามีแขกมาบ้านอย่าทำ5สิ่งนี้ค่ะ สิ่งแรกเลยก็คือว่าเวลามีแขกเข้ามานะคะ เราก็เจอปั๊บเราก็เริ่มถามเลยค่ะว่าวันนี้มีธุระอะไร แบบนี้อย่าทำค่ะ หลายคนน่ะพอมีคนมาหานะคะ ก็ถามว่ามาทำอะไรหรือมีธุระอะไรแบบนี้ คนที่เข้ามาหานั้นก็รู้สึกเขาก็อาจจะเสียเซลล์หรือว่าไม่สบายใจอย่าค่ะ คุยไปคุยไปเดี๋ยวเขาจะบอกเองค่ะว่าเขามาทำอะไร 2ค่ะ เมื่อ เชิญเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้เขานั่งใช่ไหมคะ อย่าปล่อยให้เขานั่งรอนาน การที่เราปล่อยให้เขานั่งรอนานนั้น มันเหมือนกับการที่เราไม่ค่อยเต็มใจต้อนรับเขา หายไปเลยนะคะ ปล่อยให้เขานั่งนานๆ แบบนี้ไม่ดี ถ้าเราจะต้องลุกไปทำอะไรก็รีบกลับมาโดยเร็วหรือหาคนมานั่งเป็นเพื่อน แบบนี้จะดูน่ารักนะคะ จะดูดีกว่า 3 ค่ะ ไม่ควรที่จะไปดุด่าเด็ก ดุด่าคนรับใช้หรือสัตว์เลี้ยง ต่อหน้าแขกค่ะ บางคนนั้น เหมือนกับไล่แขกนะคะ ก็ว่าเด็กว่าคนรับใช้ว่าสัตว์เลี้ยงนู่นนี่นั่นใช้คำพูดหยาบคายอะไรต่างๆ คนที่เขาเป็นแขกมาเขาจะไม่สบายใจเลยนะคะ ข้อที่4ค่ะ ก็คือว่า ปัดกวาดค่ะ แขกมานะคะ เขาก็นั่งคุยนั่งรอก็มาปัดมากวาดมาเช็ดมาถูมาจัดห้องจัดอะไรแบบนี้ ก็ถือว่าไม่เหมาะสมเหมือนกับการที่ไปไล่เขานะคะ อันนี้ก็ไม่ดีนะคะ สุดท้ายค่ะ ข้อที่5ก็คือว่าเมื่อมีแขกมานั้นเราอย่าคอยมานั่งดูนาฬิกานะคะ ดูก้มดูอยู่นั่นแหละนะคะ หรือดูนาฬิกาข้างฝานู่นนี่นั่น มันเหมือนกับเป็นการไล่แขกค่ะ อันนี้อย่าทำเลยนะคะ นี่คือ5สิ่งค่ะที่คนน่ารักเขาจะไม่ทำเวลามีแขกมา